สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำดอกสโหน่ผัดไข่กันนะคะก่อนอื่นเลยก็ตอกไข่นะคะสามฟองแล้วก็ตีให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดนะคะพอกระเทียมเริ่มหอมปุ๊บเราก็จะใส่ดอกสโหน่ลงไปค่ะ อันนี้สโหน่ที่เราได้มาซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ผัดไปพอเริ่มสลดนะคะหลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสปรุงรสให้ได้รสตามที่ชอบนะคะหลังจากนั้นก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันได้ที่แล้วทีนี้เราก็จะเทไข่ที่เราตีไว้ลงไปค่ะ เราจะเทแบบนี้นะคะแล้วก็ปล่อยแป๊บนึงนะคะ พอเริ่มข้างล่างตรงก้นเริ่มจะแบบเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะเราก็จะมากลับค่ะ ก็ สับๆเป็นชิ้นๆนะคะหลังจากนั้นก็ ค่อยๆกลับไปกลับมานะคะ ทิ้งไว้ให้ไข่ด้านล่างที่ติดกระทะนะคะมันจะเป็นเหลืองให้มันเหลืองให้มันออกสีเหลืองๆนะคะมันจะได้มีกลิ่นหอมของดอกสโหน่แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเท่านี้แหละค่ะง่ายๆเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะตักใส่จานค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะ เรียบร้อยค่ะจบ